This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์การวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง สวัสดีน้องจีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรากลับมาพร้อมกับข่าวที่น่าสนใจนะฮะ รอบโลกวันนี้เราจะพาคุณไปที่มาเลเซียครับเหตุเกิดในมาเลเซียรายงานโดย บี บี ซี News World นะครับแล้วก็ไปแวะที่ฮอลลีวูดนิดนึงกับข่าวคู่รักดารา
อืม
แล้วก็ตบท้ายด้วย K-pop นะครับ เริ่มต้นกันด้วยข่าวแรกเลยนะฮะ เป็นเรื่องที่ได้ยินอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเนาะใน
อืม
ในกระแสไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาไหน มุมไหนในโลกก็ตามทีเนี่ย rape joke คำว่า rape ก็คือข่มขืนเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ joke ก็คือมุกตลก rape joke นะครับข่าวเขาว่ายังไงบ้างเราไปกันที่ทวิตของ บี บี ซี News World ครับ
เขาบอกว่า Malaysian student Ain called out her teacher on social media for making a rape joke in class, but the move has sparked backlash against her for speaking out.
อ่าโดยคำแปลก็คือเป็นนักเรียนชาวมาเลนะครับ ชื่อน้องอายนะครับ
อืม
ก็ call out call out หมายถึงว่า
เป็นการเรียกร้องออกมาให้คุณครูมารับผิดชอบ
อ่าอันนี้เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า call out
อืม
ก่อนหน้านี้แบบข่าวดารา นักแสดงหรือว่าเซเลบของไทยออกมา
ศิลปินค่ะ
call out ต่างๆ หรือว่าโดน call out นะครับเกี่ยวกับเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น
อืม
โดยคนที่เป็นแบบสาธารณชนนะครับ ในที่นี้ก็คือน้องไอน์ก็
ค่ะ
call out มันคือชี้ให้เห็นว่าคุณทำผิดนะนะครับออกมารับผิดชอบหรือว่าออกมาขอโทษซะ
อืม
นั่นคือการ
ค่ะ
call out นะครับ ก็คือบอกครูว่าครูที่ครู make a rape joke in class ด้วยนะคือขณะที่กำลังเรียนหรือว่าสอนกันอยู่เนี่ย
อือฮึ
มาเล่นมุกตลกเรื่องข่มขืนไม่โอเคนะครับออกมาขอโทษหรือว่าออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่มุกที่เล่นไปเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
but the move has sparked backlash against her คำว่า backlash คือยังไงฮะ
อืม Backlash ก็คือ อ่ะเป็นการสะท้อนกลับมาเหมือนกับมีคนไปว่าน้องแทน
อ้าว
อืม
เป็นอย่างนั้นไป
ใช่ค่ะ
นะครับก่อนอื่นอ่ะเราอยากรู้ว่า rape joke ที่ว่านี้ครูเล่นมุกว่าอะไร
อืม
ลองเข้าไปดูในลิงก์ของ บี บี ซี ดอท คอม ที่เราใส่ไว้ได้นะครับ
ค่ะ
จะมีวิดีโอสั้นๆ เหมือนกับน้องพูดในสื่อโซเชียลของของน้องเองนะครับแล้วก็มาเล่าว่าครูเล่นมุกประมาณว่า
อืม
if you want to rape someone rape someone over eighteen ก็คือถ้าเกิดจะข่มขืนใครนะลูก
อืม
ไปข่มขืนคนที่อายุมากกว่า สิบแปด นะ
อื ม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อนๆในห้องก็หัวเราะฮาครืนขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเขาก็หมายเหตุนิดนึงว่าส่วนใหญ่จะเป็นเด็กผู้ชาย
อืม
นะครับ แล้วน้องเขาไม่โอเค ไม่รู้สึกว่าแบบนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ
อืมค่ะ
เออประมาณนี้นะครับ แล้ว backlash ที่ว่าก็คือ
หลายคนแบบมีชาวเน็ตหลายคนไปหาว่าน้องแบบ rude to อาจารย์ไม่ไม่ respect อาจารย์หรือว่า
ไปว่าครูอย่างนี้ได้ยังไง เออ
ใช่แล้วว่าทำไมไม่ยอมคุยกันเงียบๆทำไมต้องมาโพสต์โซเชียลมีเดีย
อือหือเป็นงั้นไป
อืม ค่ะ
เออ โลกเราปัจจุบันนี้เนาะ มันเป็นยุคของการที่แบบพอออกมาพูดอะไรที่ควรจะพูด
อืม
กลายเป็นโดนด่าซะเองว่าทำอะไรไม่สมควร
ค่ะ
ไม่อยู่ในกรอบ ทำอย่างนี้ได้อย่างไร
อือฮึ
เอ่อก็โดน backlash นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า backlash for speaking out speak out ก็คือลุกขึ้นมาพูดนะครับ
ค่ะ
ส่งเสียงของตัวเองออกมา แทนที่จะอยู่เฉยๆเงียบๆประมาณนั้นนะครับ
อืม
น่าสนใจนะ ประเด็นนี้
อืม
แล้วก็ในโลกที่มันมีโซเชียลมีเดียเป็นเป็นพื้นที่ตรงกลางให้ใครก็ได้ออกมาพูดแบบนี้ ก็จะมีกรณีแบบนี้เนี่ยเรื่อยไปนะครับ ในวิดีโอสั้นๆเองนะของ บี บี ซี News ที่เขารวบรวมมานะครับ ประมาณ สอง นาทีกว่า อยากให้เข้าไปดูมากเลยนะครับ พูด เอ่อ คุณพ่อออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะ ซึ่งชอบมากก็คือคุณพ่อออกมาให้สัมภาษณ์ว่าภูมิใจในตัวลูกสาว ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบที่ไม่ค่อยดี ก็คือลูกก็โดนซัดกลับเยอะเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
แต่เขาก็ภูมิใจที่ลูกที่แบบเลี้ยงดูมาเนี่ยมีความกล้ามี bravery ในจุดนี้ที่ลุกขึ้นมาพูดในสิ่งที่ควรจะพูดนะครับ ก็และอีกอันนึงก็คือคุณครูตอนนี้ก็โดนพักงานแล้วก็โดนย้ายไปแล้ว
ใช่ใช่แล้ว <chuckles>
ไปแล้วนะฮะเออระหว่างที่แบบชาวเน็ตออกมาแบบส่งเสียงอื้ออึงกันประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นข่าวจาก บี บี ซี News World นะฮะ
อืม
น่าสนใจน่าสนใจนะครับ ข่าวต่อมาแวะไปที่ฮอลลีวูดครับน้องจีครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ
อืม Bennifer is back
ว้าว
<chuckles> ชื่อนี้หลายคนน่าจะรู้จักนะคะ
จริง นานมากแล้วนะ กี่ปีแล้วเนี่ย
อืม โอ้เกือบยี่สิบได้มั้งพี่วิก
ใช่ใช่ like seventeen years
อืม
นานมากนะครับ
ค่ะ
Bennifer ก็มาจาก of course
Ben Affleck
Ben Affleck and who else
Jennifer Lopez
เออ มันจะเป็นการแบบสมาร์ทสนธิชื่อของคู่รักประมาณนี้นะครับ Bennifer is back โดยที่คนหลายๆคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ข่าวเขาบอกว่าอะไรอ่ะไปดูทีละข่าวอันนี้น้องจีหามาหลายหลายข่าวหลายแหล่งเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันฮือฮามากในโลกฮอลลีวูดเนาะ
อืม อ่า
ข่าวแรกจาก e-jazz Radio ค่ะเขาบอกว่า
ครับ
Jennifer Lopez is back to gym after vacation quotation mark with ex Ben Affleck as they, as then they try to rekindle their romance seventeen years after their shock split.
J-Lo kept a low profile on her route as she donned a huge pair of gla- sunglasses covering her face and a face mask.
เออก็นักข่าวก็ไปดักรอครับอยู่หน้ายิมของเจนนิเฟอร์โลเปซอ่ะนางกลับมายิมแล้วหลังจากที่ไป vacation
อืม
กับ ex ex ที่ว่าก็คือ ex boyfriend นะก็คือ
อือฮึ
แฟนเก่าเบน แอฟเฟล็กนั่นเอง as they try to rekindle their romance จะเห็นคำนี้ในเกือบทุกข่าวเลยของของเบนนิเฟอร์
อืม
rekindle แปลว่า
Rekindle คือการที่กลับมาคบด้วยกันใหม่
อืม
กลับมามีความสัมพันธ์อะไรด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
re ก็คือ again เนาะ
ใช่ค่ะ
kindle มันคือแบบเชื้อไฟใช่ไหม
จุดไฟ <laughs> จุดถ่านไฟเก่า
อ่าก็คือจุดไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดไฟแห่งความสัมพันธ์ให้มันปะทุคุลุกไหม้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นั่นคือคำว่า
อืม
rekindle หลังจากที่ shock split ตอนนั้นที่แยกกันทุกคนก็ช็อกมากเหมือนกันคำว่า split ก็คือแยกทางกันใช่ไหมครับ
อืม
สิบเจ็ด ปีมาแล้ว ตอนนี้ก็หลังจากกลับมาจาก vacation J-Lo ก็ kept a low a low profile keep a low profile แปลว่า
อืม Keep a low profile คือการที่อยู่เงียบๆไม่มีข่าวเขาก็
อืม
ไม่ได้อยากจะออกหน้า magazine หรือว่าไม่อยากโดน
อืม
paparazzi ตาม
ครับ ก็ keep a low profile โดยการ don a huge pair of sunglasses
อืม
don ก็คือ wear ก็คือสวมใส่นั่นเอง
ค่ะ ใส่
ก็ใส่แว่นกันแดดอันเบ้อเริ่มเลย แล้วก็ใส่ face mask ด้วยนะครับนั่นก็คือการ
อือฮึ
keep a low profile นะครับทำตัวแบบอยู่เงียบๆนะครับไม่เด่นไม่สะดุดตา
อืม ค่ะ
นะครับ นั่นก็คือหนึ่งข่าวของเบนนิเฟอร์ ยังมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ มันมีคำคำหนึ่งที่น่าสนใจคือ wither นะครับ อันนี้คือ
อืม
star power ain't what it used to be and for Affleck and Lopez as they apparently try to rekindle a romance that withered in the spotlight that could be a good thing นะครับคำว่า
อื ม อือฮึ
wither ในที่นี้ก็คือเหี่ยวเฉาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหี่ยวเฉาลงในสปอตไลท์
อืม
ก็คือก็คือเลิกรากันไปท่ามกลางความสนใจของผู้คนมากมายนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อีกข่าวหนึ่งก็น่าสนใจเขาบอกว่า seventeen years after calling off their engagement, Jennifer Lopez and Ben Affleck are back.
อืม
The chemistry is unreal.
The chemistry is unreal.
ประโยคนี้น่าสนใจนะ
อืม
มันฟังดูเหมือนจะแปลว่าเคมีระหว่างสองคนน่ะปลอม ใช่ป่ะ unreal มันคือไม่จริง
อืม ใช่ค่ะแบบ
แต่จริงๆมันแปลว่าอะไรนะน้องเจ
จริงๆมันคือเคมีเขามันเข้ากันดีมากๆจนแบบเออไม่น่าเชื่อเลยว่าหลังจากสิบเจ็ดปีไปแล้วยังแบบกลับมาคุยกันมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันได้
อืมไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าจะเป็นไปได้ในที่นี้ก็คือแบบดีมากอ่ะ
อืม
มันไม่น่าเชื่อเลยในใน sense บวก ไม่ใช่ sense ลบนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินเขาว่า the chemistry is unreal นี่คือแปลว่าเคมีระหว่างสองคนเนี่ยมากมายไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็คำว่า
ใช่แล้ว
call off ก็แปลว่า
ยกเลิก
cancel นั่นเอง
อืม cancel cancel
นะครับ อีกอันนึงมาดูที่ Vanity Fair ข่าวเบนเบนิเฟอร์เยอะมากนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า
Sources close to Jennifer Lopez and Ben Affleck are already encouraging their rekindled romance. They picked up where they last left off and are enjoying each other's company right now.
อืมเราจะได้ยินอันนี้บ่อยนะ sources close to someone นะครับ
อืม
ก็คือแหล่งข่าววงในเออแหล่งข่าววงในนั่นเอง
<chuckles>
sources close to someone นะ ตอนนี้ก็คือกำลังเชียร์
อืม
เชียร์เวอร์เลยนะครับ ให้สองคนนี้ rekindle ได้ยินคำนี้อีกแล้ว
กลับมาด้วยกันอีกแล้ว
เออกลับมารักกันใหม่นะครับ เขาบอกว่า they picked up where they last left off
อืม
เวลาเรา pick up where someone หรือว่า something left off นี่แปลว่า
ก็คือกลับไปเก็บในจุดที่มันถูกทิ้งไว้อะค่ะสมมติเขาเลิกกันไปตอนนั้นก็อ่ะกลับไปคบกันใหม่
อืม อ่ากลับมาเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่มันค้างคาอยู่
อืมเริ่มต้นใหม่ ใช่ค่ะ
นั่นเองนะครับ pick up where they left off นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจสำนวนนี้คือ enjoy each other's company
อืม
ก็หมายถึงว่า
อยู่ด้วยกันแล้ว happy มีความสุข
เออ เออแบบ have a good time ด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่านั่นก็คืออีกหนึ่งสำนวนที่น่าสนใจ ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยข่าว K-pop ครับน้องจี อันนี้
อืม
ต้องผายมือให้น้องจีเป็นคนเล่าข่าวเลยครับ
ได้ค่ะก็คือ Billboard Twitter ของ Billboard เขาออกมาบอกว่า In a new Rolling Stone magazine cover story B T S opened up about their devotion of their fan army, looming compulsory military service, and how the recent wave of anti-Asian violence has impacted them.
เออเป็นการพาดหัวที่ดีมากเลยนะ
<chuckles>
เอาจริงเรารู้สึกว่าอยากจะอ่าน
ใช่ค่ะ
Rolling Stone ฉบับนี้ทันทีนะครับ
อืม
เพราะรู้สึกว่า เอ้ย มันมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะแบบขุดลึก
ใช่ๆ
ลงไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หนึ่ง devotion of their fan army
อืม
ก็คือ
ความ
devotion คือ
อุทิศตัวมันเป็นคำใหญ่มาก
ทุ่ม ทุ่มทุกอย่างนะครับ devote devote ก็คืออุทิศให้ทำทุกอย่างให้
ใช่ค่ะ อืม
แล้ว army ก็เป็นแบบนั้นจริงๆเนาะก็คือ
ค่ะ
อุทิศตัวทำทุกอย่างให้กับให้กับวงที่เขาชอบนะครับ คือบี
อืม
ที เอส looming compulsory military service
อืม
คำนี้แปลว่าอะไร military service ก่อนก็แปลว่า
Military คือการเข้ากรม
เข้ากรมอ่าอันนี้ได้ยินคำนี้บ่อยมากในข่าว
อืม
K-pop เนอะเข้ากรมก็บอกว่าไปเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับ military service compulsory
อืมใช่แล้วค่ะ compulsory คืออะไรที่เป็นบังคับเป็นการเหมือนจะต้องทำอยู่แล้วอืม
อ่า compulsory ก็คือทุกคนต้องไปเกณฑ์ทหารไม่มีข้อยกเว้น
อืม
compulsory คือต้องทำ
ใช่ค่ะ
นะครับ looming แปลว่า
looming คือมันแบบเป็นลางๆมาคือรู้ๆกันอยู่แล้วว่าเออยังไงก็ต้องเข้ากรม
อืม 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 looming มันคืออะไรก็ตามที่เห็นเห็นแบบเห็น
เห็นภาพเป็นลางๆใช่ค่ะ
เห็นรางๆว่ากำลังจะใกล้เข้ามานะครับนั่นคือ looming เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือข่าวที่หลายๆคนพูดถึงนะครับว่าภายในปีสองปีนี้
อืม
บี ที เอส
ก็
ต้องเกณฑ์ทหารแบบ
มัน
ยกทีมเลย คือยกวงเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่เออจริงๆแล้ว อาจจะไม่ยกวงคือยังไม่มีใครรู้ว่าเขาจะไปกันทั้งวงหรือเปล่าแต่ว่ามีบางคนที่อายุถึงแล้วที่ควรจะต้องเข้า
อืม อืม
military service
โดยอายุนี่ BTS ใกล้ๆกันหมดไหมครับ
ใกล้ใกล้เคียงกัน
อืม
มากๆประมาณห่างกันประมาณปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่า ครับอ่ะนั่นก็เป็นสิ่งที่แฟนๆอยากรู้แน่นอนนะครับว่าตกลงเรื่องเข้ากรมนี่คือยังไง
ใช่ค่ะ อืม
นะครับและอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นกระแสอยู่ก็คือเรื่องของ anti-Asian
อืม
violence นะครับซึ่งเนี่ยเราเราก็เคยเอาข่าวนี้มาเล่าแล้วเนอะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
สืบเนื่องตั้งแต่เรื่องโควิดเกิดขึ้นแล้วทุกคนก็รู้สึกว่า Asian เป็นสาเหตุแล้วก็เกิดกระแสของการต่อต้าน
อืม
Asian ไปทั่วโลกเลยนะครับเขาก็อยากจะพูดให้ฟังว่า
ใช่
the recent wave of anti-Asian violence นะครับกระแสล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านคนเอเชียเนี่ย
อืม
มีผลกระทบต่อพวกเขายังไงนั่นก็คือคำว่า impact นะครับนั่นก็คือข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสความนิยมในเรื่องของ
ค่ะ
K-pop นะครับเรื่องของคู่รักดาราไปจนถึงเรื่องของความ insensitive นะครับ insensitivity ก็คือการที่แบบรู้สึกน้อยคิดน้อยไปหน่อยแล้วก็เผลอเล่นมุกที่ไม่สมควรออกมานะครับ
อืม ใช่ค่ะ
การที่เราสามารถสแกนตัวหัวข้อข่าวหรือว่าทวีตข่าวแล้วสามารถเข้าใจได้ว่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยมันจะช่วยเรามากเลยนะในเรื่องของการเลือกเสพข่าวเพราะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยข่าวนี้เฉยๆปล่อยผ่านเราไม่ได้สนใจมากเฮ้ยข่าวนี้น่าสนใจเข้าไปอ่านดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดเลยในการแบบฝึกภาษาอังกฤษครับฝึกจากการเรียนรู้จากหัวข้อข่าวก่อนเลยนะครับแล้วก็การอ่านข่าวยาวๆเนี่ยเลือกอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่ต้องอ่านทุกข่าวนะครับแต่ว่าเรื่องสแกนหัวข้อข่าวแล้วก็รู้จักศัพท์สำนวนเนี่ยเป็นเรื่องที่เชียร์ให้ให้เรียนรู้ศัพท์อย่างนี้นะครับวันนี้เราได้สำนวนแล้วก็ศัพท์มากมายเลยครับน้องจีครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มีคำว่าอะไรบ้าง
Call out.
call out คือเรียกร้องให้อีกฝ่ายออกมารับผิดชอบหรือว่าเป็นการชี้ให้เห็นถึงความผิดของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นคือ call out
Rape jokes.
มุกเกี่ยวกับการข่มขืนนะครับ rape jokes
Backlash.
เป็นการสะท้อนกลับอย่างรุนแรงครับ backlash
Keep a low profile.
อยู่เงียบๆแบบไม่มีข่าว keep a low profile
Don.
ก็คือ put on คือ wear ก็แปลว่าใส่นั่นเองนะครับสวมใส่อะไรสักอย่างบนร่างกายนั่นคือ don
Rekindle.
จุดไฟขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือว่ากลับมาคบกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นคือ rekindle
Split.
เลิกราหรือว่าแยกทางครับ split
Wither.
เหี่ยวเฉาตายไปประมาณนั้นนะครับ wither
Call off.
ยกเลิกแปลว่า cancel นั่นเองนะครับ call off
The chemistry is unreal.
เป็นสำนวนที่แปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองคนเนี่ยมันดีมากๆนะครับ The chemistry is unreal
Pick up where left off.
ก็คือกลับมาเริ่มกันใหม่อีกครั้งหนึ่งจากสิ่งที่เคยแบบว่าทิ้งร้างลากันไปนะครับ pick up where something หรือว่า someone left off
Enjoy each other's company.
อยู่ด้วยกันอย่างแฮปปี้มีความสุข Enjoy each other's company.
Devotion.
การอุทิศตัวทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ devotion
Looming.
ปรากฏรางๆเห็นแล้วว่ากำลังจะใกล้เข้ามานะครับ looming
Compulsory.
เป็นอะไรก็ตามที่บังคับต้องทำนะครับ compulsory
Impacted.
impact ก็คือเป็นผลกระทบหรือว่าได้รับผลกระทบนั่นเองนะครับ และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คำและสำนวนครับ
วันนี้นะคะพี่บิ๊กเราก็พูดถึงเรื่อง BTS ไปนิดนึงเนาะก็
อ่าฮะ
อยากจะมาโปรโมทนิดนึงค่ะ
หมั่นไส้
<laughs> ก็คือ
<laughs> รักเหลือเกิน
<laughs> สำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์นี้อยู่เนาะวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม บีที
วันศุกร์อืม
เอสใช่วันศุกร์นี้ BTS เขาก็ออก เอ็ม วี ใหม่มาก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
ซิงเกิลใหม่ชื่อว่า
Butter
เนยเนี่ยนะ
เนยเลยค่ะ
มันน่าจะเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับอาหารหรือเปล่าครับ
อืมไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าน่าจะเป็นเพลงคูลๆอย่างหนึ่งแหละน่าจะมี
อ่า
idiom แล้วก็มีศัพท์ให้เราได้สะสมกัน
อือหือ
ซึ่งจีก็น่าจะทำแปลเพลงแล้วก็ reaction ด้วยในช่อง
อ่า
knd Studio ของเรานะคะ
เฮ้ยเรายังไม่เคยทำ reaction กันเลยเนาะ
ยังค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็น reaction แรกของช่อง knd เลยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ติดตามกันได้น้องจีจะ react music video เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่า music video แบบ full เอ็ม วีตัวใหม่จาก
ใช่ค่ะออกปุ๊บจะแบบ react เลย
อ่าติดตามกันได้ แล้วก็จะแน่นอนแปลแปลเพลงให้ฟังด้วยเนาะ
เนื้อเพลงด้วยใช่แล้วค่ะ
โอเค ติดตามกันได้นะครับที่ช่อง
อืม
knd และถ้าสมมุติเกิดคุณบังเอิญนะครับ มาเจอคลิปนี้บน YouTube ลองเช็คดูซิว่าคุณได้ subscribe หรือยัง แต่ถ้าเกิดคุณได้ฟัง episode นี้ทาง podcast application หรือว่า podcast player ที่คุณใช้ปกตินะครับ ฝากไปกด subscribe ในช่อง knd Studio บน YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้เราแยกออกมาจากช่อง The Standard Podcast เพราะว่ามีคอนเทนต์เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ หรือว่าที่จัดเป็นภาษาอังกฤษมากมายนะครับ เราก็คิดว่าแยกออกมาเลยดีกว่า คุณผู้ฟังที่สนใจแบบนี้จะได้กดติดตามกันได้สะดวกสะดวกนะครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ
ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง Spotify Apple Podcast หรือทุกที่ที่คุณฟัง Podcast
ผมบิ๊กบุญครับ
ดีค่ะ
วันนี้ต้องไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด
ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.